สวัสดีค่ะ ลูกๆม.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสุภาษิตพระร่วงนะคะ สุภาษิตพระร่วงแต่งด้วยราชสุภาพนะคะ และคำว่าพระร่วงนะคะส่วนมากนะคะที่เราเข้าใจกันก็จะหมายถึงกษัตริย์ในสมัยกรุงสุโขทัย แต่ว่าไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าเป็นกษัตริย์องค์ไหนนะคะ เพราะว่าเราก็จะเรียกกษัตริย์ในกรุงสุโขทัยว่าพระร่วงพระร่วงเจ้านะคะ แต่โดยการสันนิษฐานนะคะส่วนมากก็จะ หลายๆเล่มหลายๆตำรานะคะ ก็จะบอกว่า เป็นพ่อขุนรามคำแหงนะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ก็จะมีการให้ราษฎรให้ประชาชนนะคะ มาตีกระดิ่งใช่ไหมคะ เวลาจะร้องทุกข์นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ชัดอยู่ดีนะคะ บางเล่มบางตำราก็ยังบอกว่าสุภาษิตพระร่วงนี้แต่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เรานี่เองนะคะ แต่ไม่ว่าจะแต่งในสมัยไหนก็ตามนะคะคำสอนในเรื่องสุภาษิตพระร่วงใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่เคยตกยุคตกสมัยเลยนะคะ แล้วก็สอนได้กับทุกๆคนใช้ได้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสุภาษิตพระร่วงนะคะ ที่คิดว่าลูกๆน่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าบางสำนวนอาจจะเป็นสำนวนที่เก่านะคะ ลูกๆอาจจะต้องอาศัยการแปล หรือว่าเข้าใจความหมายของคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องนะคะ ตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็น คำสอนสำหรับลูกๆเลยนะคะม.1 นะคะ บอกว่า เวลาเราเรียนใช่ไหมคะ สอนผู้ที่เป็นนักเรียนนะคะ บอกว่าเป็นคนเรียนความรู้ใช่ไหมคะ ถ้าเรานะคะเกิดมาแล้วนะคะ ก็ต้องหาวิชาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ หรือบอกว่า เมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่นะคะ ก็คือตอนยังเป็นเด็กอยู่นี่ให้เรียนหนังสือนะคะ เมื่อโตขึ้นค่อยหาทรัพย์สมบัติหาเงินหาทองหาอะไรให้ตัวเองนะคะ ต่อมานะคะสอนในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อย่างเช่นบอกว่าของแพงอย่ามักกินใช่ไหมคะ หรือว่าบางอย่างที่มันแพงเกินไปเราก็อย่ามักกินก็คืออย่าชอบกินเกินไปนะคะ ก็อาจจะกินได้แต่อย่ากินบ่อยอย่างนี้นะคะ หรือบอกว่าได้ส่วนอย่ามักมากใช่ไหมคะ ได้แล้วได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ยังหวังที่จะได้อีกนะคะนี่ก็คือเป็นการโลภเป็นความโลภนะคะ ก็สอนลูกๆว่าอย่าโลภนะคะ ได้ส่วนอย่ามากๆนะคะ หรือต่อไปนะคะสำนวนจากเรื่องนี้นะคะ จากเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะ สอนในความไม่ประมาท เผ่ากษัตริย์เพลิงงูนะคะ อันนี้สอนมากเลยนะเผ่ากษัตริย์เพลิงงูนี้นะคะ กษัตริย์เพลิงก็คือไฟแล้วก็งูนะคะ อย่าประมาทถือว่าเป็นอันตรายมากมากถึงมากที่สุดนะคะ หรือว่าบอกว่าอย่าดูถูกว่าน้อยใช่ไหมคะเห็นว่ามันมีน้อยอย่าดูถูกว่ามีแค่นี้ไม่ใส่ใจไม่สนใจที่คุณครูบอกแล้วว่าเงินนะคะขาดบาทหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยนะคะหรืออย่างที่ คำสอนของภาคอีสานเราคนอีสานที่บอกว่าพญาที่บอกว่า ขั้นเห็นเห็ดกระด้างแห่งกลางทางอย่าสะฟาวเหยียบยำ บัดทับฟักแหลกๆน้ำประแดกคุณๆยังสิได้ติงหาเดลาใช่ไหมคะความหมายอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเห็นเห็ดกระด้างรู้จักเห็ดกระด้างนะเห็ดบดเห็ดลมนี่นะคะ ดอกเล็กๆดอกเดียวนะอย่าเพิ่งไปเหยียบไปย่ำอย่าไปเตะทิ้งนะคะเก็บมาก็ยังจะมาทำเป็นอาหารใส่น้ำปลาร้าข้นๆอร่อยแล้วก็จะได้ถามหาอย่างนี้นะคะก็บอกว่าเข้าเถื่อนอย่าลืมพระหน้าศึกอย่านอนใจเถื่อนก็คือป่าใช่ไหมคะเวลาเข้าไปในป่าอย่าลืมพระพระก็คือมีดนะคะเผื่อมี งูมีสัตว์หรือว่ามีป่ามีอะไรที่เราจะต้องถางต้องอะไรเข้าไปนะคะเราก็จะได้ใช้ประโยชน์นะคะหน้าศึกมีศึกสงครามอย่าได้นอนใจนะคะให้รู้จักป้องกันระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะสอนในด้านความพอเพียงพอเพียงในด้านตนเองนะคะบอกว่าอย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าอวดหาญแก่เพื่อนใช่ไหมคะก็คืออย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าทำอะไรที่เป็นพาลอย่าทำเดือดร้อนให้ตนเอง หรืออย่าไปอวดเก่งอวดหาญแก่เพื่อนนะคะว่าตัวเองเก่งกว่าเพื่อนอย่างนี้นะคะอันนี้ก็สอนในเรื่องการประมาณพอเพียงในตนเองเราตัวเราเองนี้สอนพอเพียงทางด้านสังคมนะคะก็คือสังคมเราเราจะอยู่อย่างไรเราถึงจะมีความสุขใช่ไหมคะเขาก็บอกว่า ปลูกไมตรีทั่วชนตระกูลตนจงคำนับปลูกไมตรีทั่วชนก็คือให้มีมิตรกับทุกๆคนเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะแล้วก็ตระกูลตนหมายถึงญาติพี่น้องตนก็จงให้เกียรติให้การคำนับเคารพยกย่องนะคะอันนี้สอนในเรื่องสังคมการอยู่ในสังคมค่ะ ต่อไปสอนในด้านความพอเพียงด้านทรัพยากรนะคะในเรื่องนี้จะสอนว่าหว่านพืชจักเอาผลเลี้ยงคนจักกินแรงนะคะ พอเพียงด้านทรัพยากรยังไงคะเราหว่านพืชอะไรลงไปเราก็หวังผลจากพืชอย่างนั้นประเภทนั้นชนิดนั้นเลี้ยงคนก็หวังได้กินแรงก็คือหวังจะได้ให้เขามาช่วยเหลือหรือว่ามาช่วยงานเราบ้างนะคะจากกินแรงนะคะแรงก็คือแรงงานนั่นแหละนะคะสอนในด้านภูมิปัญญานะคะที่บอกว่าอย่าปองเรียนอาถรรพ์พลันฉิบหายไวม้วยนะคะอาถรรพ์วิชาอาคมในสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปเรียนนะคะจะเกิดความฉิบหายนะคะชีวิตก็จะไม่มีความเจริญค่ะเรื่องนี้สอนหลายเรื่องนะคะลูกๆที่เราสามารถปรับยุคใช้เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตเราได้นะคะหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะต่อไปนะคะ สอนในเรื่องการประมาณตนนะคะบอกว่า หิ่งห้อยอย่าแข่งไฟอย่าปองภัยต่อเท้า หิ่งห้อยนะคะหิ่งห้อยแสงนิดเดียวอย่าคิดจะไปแข่งกับไฟนะคะก็คือให้รู้จักประมาณตัวเองว่าเราแค่ไหนอย่างไรอย่าปองภัยต่อเท้าก็คืออย่าไปคิด เป็นศัตรูกับผู้ที่มีอำนาจเหนือเรานะคะ ต่อไปค่ะสอนในด้านมีเหตุมีผลนะคะอย่าพาผิดด้วยหูอย่าเรียนครูตีด่า พาผิดด้วยหูก็คือฟังอะไรมาแล้วคิดไม่ได้คิดไตร่ตรองก็คิดว่ามันผิดไปแล้วนะคะหรือว่าอย่าไปเรียนครูตีด่าอย่าไปว่าครูอย่างนั้นครูอย่างนี้ให้มีเหตุผลนะคะต่อไปค่ะสอนในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะระวังระวัยที่ไปมาเมตตาต่อมิตรใช่ไหมคะภูมิคุ้มกันนะคะเวลาเราไปไหนมาไหนให้เรารู้จักระมัดระวังใช่ไหมคะนี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันกับเราหรือว่าเมตตาต่อมิตรมีความเมตตามีมิตรจิตมิตรใจให้กันนะคะชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะหรือว่าถ้ามีอะไรเดือดร้อนก็จะมีคนช่วยเหลือเรานะคะ สุภาษิตพระร่วงนะคะนอกจากที่คุณครูพูดมาแล้วนะยังมีหลายๆสุภาษิตที่เราสอนกันหลายๆสำนวนหลายๆข้อความคำสอนที่เราเรียนในห้องนะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ลูกๆได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางสำนวนนะคะก็จะเป็นคำสอนที่เป็นภาษาโบราณนะคะลูกๆก็จะเข้าใจยากต้องอาศัยการอ่านการแปลหรือไปดูคำศัพท์ที่อยู่คำอธิบายท้ายบทนะคะตัวอย่างนะคะ สุภาษิตที่เราต้องอาศัย ความหมายคำศัพท์ที่ต้องเข้าใจคำศัพท์นะคะเป็นภาษาโบราณอย่างบอกว่าคนขำอย่าร่วมรักคนขำก็คือคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมใช่ไหมคะคนขำอย่าร่วมรักก็คืออย่าไปคบค้าสมาคมกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ คบคนโหดให้เอ็นดูคนยากไร้ให้เอ็นดูนะคะคนโหดก็คือคนยากไร้นะคะ ต่อไปค่ะอย่าใช้คนบางบทคนบางบทก็คือคนที่ชอบทำอะไรลับๆล่อๆนะคะถ้าเราจะใช้เขาก็หลีกเลี่ยงคนประเภทนี้นะคะเสี่ยงค่ะอันตรายค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกๆม.1 สุภาษิตในเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ อย่าออกก้างขุนนางออกก้างรู้จักนะลักษณะท่าทางไงคำว่าออกก้างนะคะก็คืออย่าไปวางอำนาจกับผู้ที่เป็นขุนนางหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือเรานะคะยังไงเราก็แพ้นะคะ อย่าจับลิ้นแก่คนเป็นไงคะอย่าจับลิ้นแก่คนลิ้นคำพูดใช่ไหมคะในคำพูดอย่าไปเที่ยวจับผิดคนอื่นนะคะจับผิดคำพูดของคนอื่นนะคะก็สอนว่าก่อนที่จะไปดูคนอื่นให้ดูตัวเองก่อนใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากที่คุณครูพูดมานะคะบางสำนวนหรือสุภาษิตบางอย่างนะคะเราก็อาศัยคำที่เป็นบริบทใช้ได้นะคะประกอบได้อย่างเช่นบอกว่าช้างไล่แล่นเลี่ยงหลบช้างเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์น่ากลัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าช้างก็จะหมายถึงผู้มีอำนาจใช่ไหมคะอย่าไปต่อสู้กับผู้มีอำนาจนะคะ สุวรรณขบอย่าขบตอบสุวรรณแปลว่าสุนัขใช่ไหมคะที่บ้านเราว่าหมากัดอย่ากัดตอบนั่นแหละนะคะก็คืออย่าไปมีเรื่องกับคนพาลนะคะ อย่าเผื่อแผ่ความผิดเผื่อแผ่ความหมายเป็นไงคะก็คือให้ใช่ไหมคะเผื่อแผ่ความผิดก็คืออย่าเอาความผิดให้คนอื่นไม่ต้องไปแบ่งปันเขานะคะความผิดไม่มีใครอยากได้หรอกลูกเอาไว้กับเรานี่แหละความผิดเราต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขนะคะอย่าไปโยนความผิดให้คนอื่นนะคะ ความแหนให้ประหยัดคำว่าความแหนก็คือสิ่งที่เรารักนะคะให้ทนุถนอมรักษาไว้ค่ะ อย่ารักห่างประชิดอันนี้สอนให้รักญาติพี่น้องนะคะอย่าเห็นคนอื่นดีกว่าญาติพี่น้องเรานะคะยังไงยังไงเลือดก็ต้องข้นกว่าน้ำนะคะ อย่าใจเบาจงหนักคำว่าอย่าใจเบาจงหนักก็คืออย่าเชื่อฟังคำใครง่ายๆให้มีใจหนักแน่นนะคะ เป็นยังไงคะสุภาษิตพระร่วงที่คุณครูพูดมาพอจะจำได้ไหมว่าสอนในเรื่องพอเพียงคืออะไรสอนในเรื่องการเรียนคืออะไรนะคะสอนในเรื่องการประมาณตนนะคะหรือว่าสอนในเรื่องภูมิคุ้มกันการมีเหตุมีผลนะคะถ้ายังไม่เข้าใจก็รีกลับไปฟังใหม่นะคะกลับไปกลับมาให้ตัวเองเข้าใจนะคะ ต่อสุภาษิตพระร่วงนะคะที่คุณครูจะพูดนะคะก็จะแบ่งเป็นสอนในเรื่องถ้าเราจะแบ่งหลักๆนะคะอย่างสอนในเรื่องการเรียนการศึกษาใช่ไหมคะบอกว่าอย่าปองเรียนอาถรรพ์ที่คุณครูเพิ่งพูดไปใช่ไหมคะก็คือวิชาอาคมที่เป็นวิชาในทางที่ไม่ดีก็อย่าไปเรียนนะคะหรือที่บอกว่าครูบาสอนอย่าโกรธถ้าครูสอนครูบอกนะคะก็แสดงว่าคุณครูต้องการให้เราได้ดีใช่ไหมคะถ้าเราไปโกรธเราก็จะไม่ได้ความรู้แล้วก็จะทำให้เราไม่อยากเรียนนะคะเป็นคนเรียนความรู้ที่คุณครูพูดไปแล้วเมื่อน้อยให้เรียนวิชาอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะสอนในเรื่องการคบมิตรใช่ไหมคะบอกว่าอย่าอวดหาญแก่เพื่อนใช่ไหมคะอย่าไปอวดเก่งอวดว่าตัวเองเก่งกว่าเพื่อนอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะ เมตตาตอบต่อมิตรใช่ไหมคะก็ กับมิตรกับเพื่อนก็ให้มีความเมตตาต่อกันนะคะเข้าใจกันค่ะ สอนในเรื่องการพูดจานะคะเจรจาตามคดีพูดตามความจริงตามเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะอย่าไปใส่ความใส่ ตีไข่ใส่ความใส่อะไรเข้าไปจะทำให้การ ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะ อย่ามีปากว่าคนอย่างนี้นะคะก็คือปากนะก็คืออย่าใช้คำพูดมีปากไว้สำหรับว่าคนก็คือมีคำพูดที่จะว่าคนอื่นนะคะหรือว่าสอนในเรื่องการ มีสัมมาคารวะนะคะการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นบอกว่าอย่านั่งชิดผู้ใหญ่ในสมัยก่อนนะคะการที่เราไปนั่งชิดผู้ใหญ่ก็คือหมายความว่า เหมือนกับว่าเราไม่ให้เกียรตินะคะตรงนี้เป็นความหมายแฝงนะคะไม่ใช่นั่งชิดติดกันนะคะก็คือให้รู้จักให้เกียรติผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ หรืออย่างบอกว่าอย่าชังครูชังมิตรอย่างนี้นะคะก็ให้รู้จักว่า ผู้ใดมีคุณหรือว่าใครที่เป็นที่รักของเราใครที่รักเราอย่างนี้ค่ะ สุภาษิตพระร่วงนะคะมีหลายๆข้อความหลายๆสำนวนนะคะที่คุณครูดูแล้วว่าให้ข้อคิดคติเตือนใจกับลูกมากนะคะถ้าลูกๆนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะหรืออย่างอีกสักสำนวนนะคะอย่างบอกว่าอย่าตีปลาหน้าไซเป็นไงคะ ปลามันกำลังจะเข้าไซน่ะไปตีน้ำน่ะตีปลาหน้าไซก็คือไปตีน้ำน่ะให้ปลามันว่ายกลับใช่ไหมคะก็คือเป็นการขัดขวางผลประโยชน์ที่ผู้อื่นพึงจะได้รับนี่นะคะ ถ้าแบบนี้ก็เป็นการสร้างศัตรูใช่ไหมคะหรืออย่าว่าอย่าตีงูให้แก่กา งูมันมีโทษมันมีพิษมันมีอันตรายเราไปตีงูให้กากินเราได้ประโยชน์อะไรไหมอย่างนี้นะคะสำนวนพวกนี้ล้วนแต่ให้ข้อคิดคติเตือนใจทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวลูกๆลองไปอ่านทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเจอคุณครูในห้องเรียนนะคะก็ลองเอาสำนวนที่คุณครูพูดในคลิปนี้แล้วก็ไปดูในห้องเรียนในหนังสือว่ามันมีสำนวนไหนที่ลูกๆยังไม่เข้าใจหรือมีสำนวนไหนที่ฟังแล้ว มันมีแต่ศัพท์ยากๆฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ลูกๆก็ลองไปดูนะอย่างบางสำนวนนะคุณครูว่ามันก็ไม่ยากนะลูกนะชัดเจนเลยความหมายตามตัวเลยบอกว่าอย่ารักเหาฝ่าผมอย่ารักลมฝ่าน้ำอย่ารักถ้ำฝ่าเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวันนี้เหากับผมอะไรมีค่ากว่ากันคะถ้ำกับเรือนนะเรือนก็คือบ้านเรือนอะไรมีค่ากว่ากันใช่ไหมคะก็คืออย่าให้รักสิ่งที่มีค่าน้อยมากกว่าสิ่งที่มีค่ามากค่ะยังไงก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเรื่องสุภาษิตพระร่วงค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะลูกๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย